สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจพรวิตาพยากรณ์นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นดวงของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ตั้งแต่ช่วงเวลาวันที่1ถึง15 พฤศจิกายน 2566 นะคะ เราจะมาดูว่าพลังงานโดยรวมของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ จะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นการดูดวงโดยส่วนรวมนะคะ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงดวงชะตาใดดวงชะตาหนึ่งนะคะ ก็ขอให้ท่านดูไว้เพื่อเป็นแนวทางประกอบในการตัดสินใจนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมมันก็อาจจะตรงกับเราบ้าง ไม่ตรงกับเราบ้างนะคะ ถ้าไม่ตรงกับเราก็แสดงว่าพลังงานของเรานะคะ ไม่ได้มาทางนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ ส่วนท่านใดที่สงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมทำไม่ตรงกับเราก็สามารถตรวจสอบดวงชะตาโดยส่วนตัวได้นะคะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ในช่วงเวลานี้จะมีพลังงานโดยรวมนะคะ ออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะ เรามาเลือกไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ ดวงของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะ สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ได้ไพ่เด็กดาบนะคะ ตามมาด้วยควีนเหรียญนะคะ 1เหรียญนะคะ ใครมีโชคกับเด็กบ้างคะ ทำบุญให้เด็ก นะคะ เด็กพิการ เด็กทำแท้ง เด็กอะไรก็แล้วแต่นะคะ อาจจะมีโชคนะคะ 1เหรียญนะคะ หรือใครมีโชคไปแล้วยินดีด้วยนะคะ 4ดาบ เด็กดาบนะคะ 8ดาบนะคะ 7ถ้วย 4ไม้เท้า โอ้ มีโชคต่อนะคะ 3เหรียญ2ดาบ แฮงแมน เดวิล โชคเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ต้องเสี่ยงมากมายนะคะ เอาละค่ะ สำหรับชาวราศีมังกร ลัคนามังกรนะคะ ช่วงเวลานี้ดาวประจำตัวก็คือดาวพระเสาร์นะคะ ก็โคจรเข้าสู่เรือนการเงินนะคะ แล้วก็ ดาวพระ ราหูนะคะซึ่งเป็นเจ้าเรือนการเงินก็เข้าสู่ภพสหัชชะ นะคะก็มีโอกาสที่จะมีความโชคดีในเรื่องของการเงินนะคะเงินทองบริษัทหรือว่าการค้าการขายของเราจะขยับขยายเติบโตไปนะคะใครที่ทำงานประจำก็มีโอกาสได้เลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะมียศมีตำแหน่งเพิ่มขึ้นมีหน้าที่การงานที่เพิ่มขึ้นนะคะก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องขยันนะคะเพื่อที่จะสร้างฐานะของเราให้มั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนดาวพระพุธเข้าสู่ภพลาภะนะคะเป็นเจ้าเรือนสุภะกับเจ้าเรือนอรินะคะซึ่งก็มีดาวพระเกตครองอยู่นะคะใครที่เชื่อเรื่องบุญเรื่องกุศลเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอาจจะมีความฝันที่แม่นอาจจะมีอะไรก็มีสามารถที่จะมีโชคได้นะคะ มีดาวพระอังคารนะคะเจ้าเรือนพันธุกับเจ้าเรือนลาภะเข้าสู่ภพ กัมมะนะคะช่วงเวลานี้ก็อาจจะมีอะไรด่วนๆเข้ามานะคะเพราะ1กับ3อยู่ด้วยกันในภพกัมมะก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของระวังเรื่องของอุบัติเหตุความเจ็บป่วยอะไรก็ว่าไปนะคะอาจจะเป็นเรื่องของ การเงินการงานนะคะการบำรุงรักษาซ่อมแซมสิ่งต่างๆสามารถที่จะมีเกิดการแตกหักเสียหายทำให้เราจะต้อง ซ่อมแซมดูแลนั่นแหละนะคะ ดาวพระศุกร์นะคะเข้าสู่ภพสุภะนะคะก็จนกว่าจะถึงวันที่3วันที่3ก็จะเข้าสู่ภพ วันที่3นะคะดาวพระศุกร์ก็จะเข้าสู่ภพ สุภะในราศีกันนะคะซึ่งตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะคะ วันนี้วันที่3 <laughs> หลงลืมซะแล้วนะคะค่ะทีนี้ดาวพระเกตนะคะก็จะโยกย้ายนะคะในวันที่4นะคะคือพรุ่งนี้ดาวพระเกตก็จะย้ายเข้าสู่ภพปุตตะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครเชื่อเรื่องบุญเรื่องกุศลนะคะก็อย่างที่บอกว่ามีโอกาสที่จะมีโชคตามหน้าไพ่ที่จะขึ้นมานะคะ เอาละค่ะสำหรับชาวราศีธนูมังกรลัคนามังกรนะคะไพ่ใบแรกเนี่ยคุณได้ไพ่เด็กดาบนะคะมันเป็นไพ่แห่งการที่คุณจะต้องใช้ความเฉลียวฉลาดใช้สติปัญญาแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าซึ่งอาจจะเกิดขึ้นมาด่วนๆโดยเฉพาะกับเรื่องของคนอื่นนะคะที่เข้ามาหาเรานะคะอาจจะเป็นปัญหาเก่าหรือสิ่งเก่าๆนะคะในช่วงเวลานี้ที่เราจะได้ชำระสะสางชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในค้างคาอยู่ในใจคุณที่คุณคิดว่าจะทำแต่คุณยังไม่ได้ทำนะคะถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องของ จิตวิญญาณนะคะขอให้คุณรีบไปทำนะคะการที่คุณทำแบบเหมือนกับการขอขมากรรมหรือทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ นะคะหรือใครเคยบนบานศาลกล่าวใดๆไว้นะคะเขายังรอส่วนบุญอยู่เดี๋ยวเขาจะมาทวงมาถามคุณนะคะอาจจะมายุแย่ให้เรามีปัญหาต่างๆที่คอยรบกวนจิตใจของเราขอให้คุณได้รู้ไว้ว่าคุณอาจจะเคยอธิษฐานอะไรไว้แล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ได้แก้ไขตรงนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไพ่8ดาบ8เหรียญเข้ามานะคะคุณต้องแก้ไขเดวิลเข้าสู่ในภพวินาศบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเครื่องพันธนาการชีวิตคุณอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ สิ่งเหล่านั้นอาจจะปิดบังในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองโชคลาภสำหรับคุณนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องการบางสิ่งบางอย่างเช่นบุญกุศล นะคะที่เราจะทำให้เขานั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าใครที่ยังติดขัดอยู่ในเรื่องเหล่านี้นะคะรีบไปแก้ไขเสียแล้วดวงชะตาคุณก็จะเปลี่ยนนะคะก็จะมีโชคใครที่มีโชคมาแล้วก็จะมีโชค ตามมาอีกครั้งนะคะหรือว่าคือพูดแล้วต้องทำนะคะชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะมีสัจจะบารมีนะคะและที่สำคัญนะคะชาวราศีมังกรลัคนามังกรมีโอกาสนะคะที่จะมีเงินก้อนใหม่ๆเข้ามานะคะเข้ามาสู่บ้านสู่เรือนเข้ามาสู่บริษัทคุณเข้ามาสู่ตัวคุณทำให้การเงินจะดีขึ้นนะคะภายในครึ่งเดือนนี้นะคะ1-15เนี่ยอาจจะยาวถึง16นะคะวันเดียวคาดเคลื่อนกันได้นะคะสำหรับพลังงานไพ่นะคะขอให้คุณทำบุญทำกุศลแล้วก็เบิกโชคเบิกลาภให้กับตัวเองนะคะสิ่งใดที่เคยติดขัดสิ่งใดที่เราพูดแล้ว สิ่งใดที่มันเป็นปัญหาอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ ขอให้คุณทำบุญทำกุศลขอให้คุณแบบ แจกจ่ายไปในเรื่องของบุญของกุศลนะคะผลลัพธ์ที่ได้จะเปิดช่องเปิดทางให้คุณมีแสงสว่างในเรื่องของโชคลาภการเงินการงานที่ดีขึ้นนะคะสุขภาพ นะคะก็จะดีขึ้นด้วยเจ้ากรรมนายเวรจะอโหสิกรรมให้นะคะส่วนท่านใดที่บนบานศาลกล่าวถ้าจำไม่ได้ก็ต้องบอกด้วยนะคะว่าข้าพเจ้าจำไม่ได้แต่ขอแก้ไขด้วยแบบนี้แบบนี้ลักษณะแบบนี้แบบนี้นะคะ เราจะได้แบบหมดจากเครื่องพันธนาการนะคะที่คอย เหนี่ยวรั้งเราไว้อยู่นะคะไพ่สามเหรียญในตำแหน่งสุภะเนี่ยบอกว่าการเป็นการต่อเติมในเรื่องของบุญของกุศลถ้าเป็นงานก็มีงานเข้ามานะคะมีคนเข้ามา เสนอผลงานต่างๆสนใจในผลงานต่างๆของเราแล้วก็เข้ามาสนับสนุนเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยภายในครึ่งเดือนนี้ก็ต้องบอกว่าชาวราศีมังกรจะโดดเด่นมากนะคะราศีมังกรลัคนามังกรนะคะจะโดดเด่นในเรื่องของการเงินและโชคลาภ นะคะถ้าหากคุณแก้ไขในเรื่องปัญหาที่คุณเคยสร้างไว้ได้นะคะทุกอย่างจะพลังงานคุณจะโฟเลยทันทีแล้วก็มีโอกาสที่คุณจะโดดเด่นมากในเรื่องของโชคลาภนะคะการงานก็จะดีด้วยนะคะ มีเงินมีงานเข้ามาสู่บ้านสู่ตัวสู่ตนของเรานะคะแล้วก็เป็นเงินก้อนใหญ่ด้วยนะคะสำหรับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะในเรื่องของความรักอาจจะมีโอกาสที่คุณจะได้เจอความรักใหม่ๆนะคะ อาจจะมีคนมาสนใจแต่ว่าคุณไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักในช่วงเวลานี้นะคะชาวราศีมังกรลัคนามังกรจะโฟกัสในเรื่องของการเงินเพราะว่าคือเงินมันมาแล้วอะนะคะมีโอกาสที่จะหาช่องทางนะคะยิ่งติดต่อคนได้มากที่เท่าไหร่คุณยิ่งมีโอกาสที่จะมีเงินมากขึ้นเท่านั้นเหมือนกันถ้าคุณติดต่อหรือแผ่บุญให้กับจิตวิญญาณใดๆมากเท่าไหร่คุณก็มีโอกาสที่จะ มีลาภผล เรื่องของการเงินมากยิ่งขึ้นนะคะมันอยู่ที่ว่าคอนเน็กของเรา เราจะขยันแค่ไหนเราจะทำแค่ไหนนะคะโอกาสเป็นของคุณแล้วนะคะความรักถ้ายังเลือกไม่ได้ก็ดูไปก่อนไม่ใช่ประเด็นไม่ใช่ปัญหานะคะคุณไม่ได้ สนใจในเรื่องเหล่านั้นแต่ว่า คือชาวราศีมังกรเขาจะมีเซนส์นะคะเขาจะรู้ว่าช่วงเวลานี้เหมือนกับเซนส์เขาจะแรงอ่ะแต่ว่าอาจจะบางคนบางท่านอาจจะติดที่คำพูดที่การบนบานศาลกล่าวอะไรก็แล้วแต่นะคะก็ไปแก้ไขเสียเดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะคะค่ะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันมานะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อไปด้วยนะคะส่วนท่านใดนะคะที่อยากจะดูดวงชะตาโดยส่วนตัวนะคะ ก็สามารถทัก ID Line เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ไม่สามารถดูให้ทางข้อความที่ส่งวันเดือนปีเกิดมาให้นะคะไม่ต้องส่งนะคะเอาละค่ะก็ขอบคุณมากๆนะคะก็ขออวยพรให้ชาวราศีมังกรลัคนามังกรจงโชคดีทุกๆท่านเลยนะคะค่ะไว้เจอกันในคลิปหน้าต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ